โอ๊ย อ้า <chuckles>
สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟอีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในโปรเจกต์ Lucky Block ห้ามตายกับพี่พีโอเคโอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนกฎกติกาของโปรเจกต์นี้นะคะ ก็คือเรานะคะจะสลับกันเปิด Lucky Block นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีการแข่งขันนะคะ ทั้งหมด สอง รอบค่ะ รอบแรกนะคะก็คือแข่งนับการตายค่ะ รอบที่สองนะคะ ก็คือแข่งนับแร่เพชรค่ะ โอเคพี่พีพร้อมเปล่า
พร้อมมา
ไปดีครับ
ก
ไปดีครับ นี่เขาสร้างสวยมากเลย เธอดูดิต้นไม้ ต้นไม้สามสี มาดูดิตรงเนี้
ไหน
ย เนี่ยต้นไม้สามสีเห็นไหม
สามสีโอ้ แล้วทำไมต้นไม้มันหน้าตาประหลาดแบบนั้นน่ะ
มันเป็นต้นไม้แบบเขาเรียกว่าฤดูใบไม้ร่วงอ่ะเธอ มันก็จะแบบว่าสีมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละ อืม
อ๋อ แล้วเธออะอยากร่วงเปล่าล่ะ
เฮ้ย เขาไม่อยากร่วง
<laughs>
เถอะเอ้ย
อันนี้ <laughs>
นี่แหละนี่ นี่ นี่นี่แหละ
อุ๊ย ๆ
นี่แน่เอ้ยโอ้ยโอ้ย save ก่อน save จุดก่อน
อยากร่วงเปล่าล่ะอยากร่วงเปล่าล่ะครับ
มาดีครับ ผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับ เก็บของ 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 นี่เราจะมาสุ่มดาบ เธอจะสุ่มกี่รอบ
เอ่อ อืม ให้เธอสุ่มก่อน
โอเคเขาสุ่มรอบเดียวพอ
จะไล่ดวงไม่ดีออกไป
นี่แหละโอ้ย <laughs> ได้ธรรมดาแล้ว
<laughs>
สุ่มเลย
เราจะเอาอันรองสุดท้ายของอันนี้ เท่ากับว่ามันจะมี แปด อันใช่ไหม เราจะเอาอันที่ เจ็ด
โอ้โห
หนึ่ง สอง
โยนมาเดี๋ยวเขาดูสาม
สาม สี่
เฮ้ย
ห้า หก
เอามามาหก เออ อันสุดท้าย
แต่นี่ครึ่งครึ่งว่ะ ห้าสิบ ห้าสิบ ว่ะเจ็ด
เจ็ด โอ้ย ได้เหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โอเค โอเค โอเคไม่เป็นไรก็แค่ดาบอะทุกคน อืม
ผมนี่มันสุดยอด
ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว
เฮ้ย แต่ดาบมันกากอะทุกคน
<laughs> โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาเปิด Lucky Block Fall ค่ะ นี่ เราก็เลยทำเป็นต้นไม้แล้วก็แบบมีใบไม้ที่แบบร่วงโรยลงมานั่นเองนะทุกคน ไป พี่พีเปิดก่อนเลยให้เธอเปิดก่อน
หนึ่งสอง สาม
โอ้ย
<sighs>
เขาเปิดแล้วนะ นี่แน่วิสวัสดีจ้า ลูกแม่ kncrazy สวยเชีย
โอ๊ยเอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
<chuckles>
ได้ดาบใหม่มา ดาบ damage เท่าไหร่อ่ะ
เท่าเดิมแต่ว่าดีกว่ามีเอฟเฟกต์เพิ่ม
อ๋อ โอเค เขาเปิดแล้วนะ นี่เนี่ย <gasps> สวยแล้วเดมันเตอร์ไอ้ไอ้เอ้ยอ้าวหู
แค่นี้เองกลัวทำไม
หูมันยิงติดไฟยังไงล่ะ skeleton อย่า อย่าทำร้ายเขา
ไม่ตายหรอก
โอ๊ยเขาตีมันไม่โดนนะ มันไม่ตายแล้วมันติดไฟเรื่อยๆเนี่ย
ไม่ตายหรอก
มันจะไม่ตายได้ไงอ้าว
<chuckles> ไม่ตายหรอกคิดมาก
เฮ้ยอย่านะเออ
<laughs>
ไหนบอกไม่ตายฮะ ไหนบอกไม่ตายหรอกแหม
ไม่ตายหรอกคิดมาก
โอเคทุกคน
ทำไมเธอไม่ทำจุดเกิดให้อยู่ข้างล่างนะ ทำไมต้องทำจุดเกิดอยู่ข้างบน
เขาก็อยู่ข้างบนไงเราเกิดข้างบน โอเค เราตายไปหนึ่งแล้วอะโอเค ไม่ตายเลย
โอ๊ะ
<laughs>
ไม่น่าพูด
โอเคค่ะ เท่ากับว่าตอนนี้ตายหนึ่งหนึ่งเท่ากันนะคะทุกคน มาพี่ขวัญจะเปิด นี่แหละ
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องมาแฮะแฮะเลย โหกลายเป็นว่าตายสองหนึ่งเฉยเฮ้ยหืมเขาให้เธอสุ่มเปิดได้แค่กล่องเดียวเท่านั้น นั่นแหละจบจบใช่
แค่นั้นแหละ เชื่อ
โอเคเขาเปิด ติด <laughs> อะไรกันครับเนี่ยทำไมมันระเบิดแค่ที่ของเขาอ่ะ
<laughs> สามหนึ่งเหรอครับ
โอ้ยสามหนึ่งแล้ว วาย
ว้าว
พี่ต้องต่อสู้มัน มันคือซอมบี้
อะลาลาลา
ซอมบี้นักโทษ
อะลาลาลา อะลาลาลา
ทำไมดู easy จังอะโอเคเขาเปิด
<chuckles> โอ้ยระเบิดไกลมาก
อะไร
เขาเกือบตาย
อะไรกันครับเนี่ย ผมได้ระเบิดอีกแล้วเออ
เขาขอตาย เขาขอตายนะ
อ้าวโหมันใหญ่มากอะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ยแล้วเธอไปอยู่ตรงไฟทำไมล่ะ
<laughs> เธอเดินออกไปเขาขอตายเหมือนกัน ไม่นะทุกคนสี่แล้วว่าตายสี่อ่ะ
โอ้ย
พี่พีตายแค่หนึ่งเองอ่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ
จ้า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 
เฮ้ย เฮ้ย ขอเหอะว้า
พี่ขวัญอะไร
ได้ monster ได้ monster อีกแล้วทำไมกล่องฉันมันมีแต่กล่องโชคร้ายอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยแล้วไปมาหาเขา เฮ้ยลงไปสู้ดิลงไปสู้ดิ
โอ้ ยไม่ไม่ไม่สู้ตรงนี้ก็พอแล้ว จะตายแล้ว จะตายแล้วค่ะ
เขาขึ้นมาตีเธอไม่ได้อะ
จะตายแล้วค่ะ ก็ดีแล้วอ้ายอย่าให้เขาตีฉันอ้า อย่าให้เขาตีฉันเลย ฉันเจ็บ
มันสะท้อนมันไม่ได้ตีเธอ
ฉันเจ็บ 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 เมื่อไหร่คุณจะตายล่ะมันอ้า
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว <chuckles> อ้า
<laughs> วันนี้ดวงผมไปไหนหมดครับเนี่ย
ผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าผมไม่แคสใหม่นะครับ <laughs>
โอ้ยห้าหนึ่งแล้วทุกคนไม่แค้นใหม่หรอกโถเดี๋ยวเธอก็ตายเขาเชื่อ ไปเปิด <laughs> เฮ้ยทำไมโอเคตีโดนวะ เฮ้ยทุกคนว้าโดนยิงไปหนึ่งทีโดนยิงไปหนึ่งทีไปจัดการต่อด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยจัดโอ้ยเฮ้ยเขาไม่ตายว่ะเขาทนไฟวะ
โอ๊ย โอ๊ ย โอ๊ย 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 อา
<laughs> บอกแล้วว่ายังไงเธอก็ต้องตายเพิ่ม <laughs> ตอนนี้เป็นห้าสองค่ะทุกคนไปพี่ขวัญเปิดต่อนะ
เออ
นี่แน่อุ้ยพอแล้วพอแล้วระเบิดอะเยอะแล้วมันต้องระเบิดแล้วของพี่อะโอเคพี่เปิดหุยหุยได้สุ่มเพชรทองต้องมาเพชร
เอาดิ เอาดิ ระเบิด ระเบิด อะไรอะ
เงียงว่ะ เงียบกริบเงียบกริบกล่องหลอกว่ะ
<chuckles> ล่องลอย เออไม่มีอะไรหรอก
เออมันหลอกมันไม่มีหยังเลยข้างล่างว่าแต่มันมีแร่นะ เฮ้ย ไปครับ
เชอะ
<gasps> อู้
อะไรอะ
อู้อุ้ยดาบดาบติดไฟหรือเปล่าอุ้ยทำไมได้ของดีจังอะ
ด่าแค่หกเอง
อ๋อ โอเคเขาเปิดแล้วนะเขาเปิดแล้วนะนี่แน่
ไม่มีอะไรทิ้งไปทิ้งไป
<gasps> อ้ายมันเตือนเอามันเตือนเขาอีกแล้วเขาตีมันไม่โดนน่ะเขาตีมันไม่โดนน่ะ
แล้วแล้วเขาได้ยามาเขาได้ยานี้มา
ยานั้นหรอจะใช้หรออุ้ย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 เธอ
อุ๊ยได้เพชรด้วยอะ
ได้เพชรเออ
ใช้ได้ไหม หรือห้ามใช้ถ้าไม่ใช้
ผมตาย
ใช้ไม่ได้เขาจะทิ้ง
ก็ก็ได้นะ
จะปิด water ก่อน อ่ะ ถ้าได้มันมีอีกหลายขวดเลยนะ
นะ อ้าวงั้นไม่ได้ดีกว่า
อ่ะ ไม่ได้ก็ทิ้งนะ ทิ้งแล้ว โอเค
<laughs>
นั่นแหละผมว่าชิวๆ ผมแฟร์ๆ อย่าง อย่างน้อยผมก็น่าจะชนะอย่างหนึ่งแหละตอนเนี้ย
เอ้ยชนะการตายอะเหรอรอก่อนตอนนี้เพิ่งจะหกสองเองคุณรอก่อน ไปเปิดต่อครับคุณโอเคครับคุณก็ทำเสร็จได้แต่คุณ
โอ้
<laughs> ว้ายเกิดอะไรขึ้นเหรอโอเคโอเค
ไฟไหม้
โอ้ยไฟไหม้อีกแล้วทางของเราดับไฟก่อนเร็ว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 ทางสายรุ้งของเรา อย่าให้มันไหม้โดนทางสายรุ้งของเรา <laughs> โอเคผมอ้าว <laughs> โอเคผมไปเปิดแล้วนะนี่แน่อ้าว ได้ของเกลือเฉยเลยตอนนี้สกอร์อยู่ที่พี่ขวัญตายหกพี่พีตายสามนะคะทุกคนมาเราจะมาเปิดกันที่ทางสายรุ้งนะจ๊ะ
โอ้
วะ
ย อ้าวไม่ตายว่ะ
เอ้าเธอไม่ได้อยู่ใกล้ไงมันเลยไม่เป็นไร อุ้ย
ก็คนมันเก่งอะครับ
อุ้ยอ่ะเขาเปิดไกลๆบ้างนี่
โอ้
แล้วทำไมเขาเปิดไกลๆแต่เขาตายล่ะ
จะไปรู้เหรอ
<laughs> โอ้ยมีตายอีกแล้
โอ้ยไฟไหม้เด้อ
ว
ไฟไหม้เด้อ ไฟไหม้
<laughs> พังหมดแล้วแหละจริงเพราะเราใช้ขนแกะในการสร้าง
เอาเปิดฝนนี้จะเปิดฝน จะเปิดฝน มันจะได้เท่ากัน
<laughs> โอเคเขาเปิดก่อนนะนี่แน่อุ้ย
ลงไปจ้า
บายบา
ลงไปจ้า
ยบายบายต้องลงไปสู้อีกเหรอ
ลงไปจ้า โดดมาเลย
ต้องลงไปสู้อีกเหรอไม่เอาไม่โดดโดดแล้วก็เจ็บดิไม่เอาไม่งง <gasps> เออ
จะลงไม่ลงล่ะ <laughs>
เออปายาเสร็จเขาเหรอปายาเสร็จเขาปายาเสร็จเขาโอ้ยอะไรอะคำเนี้ยมันโหดอะ
มันเป็นฝ้ามันก็ เรียบร้อยนานแล้ว
ตีไม่เข้าเลยอะดาบเขาอะดาบเขาดาบเก๋แน่ๆเลยว่ะเธอ เพราะว่าดาบเขาดาบเก๋ว่ะโหแปดสามแล้วทุกคน
<laughs> เปิดนะ เปิดนะ
แป๊บนึงนึงนึง โอ้โหลองมาสู้สิครับคุณครับไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่เขาไม่ดาบติดไฟไงทุกคนดูดิดูดิ
มาดิครับ โอ๊ยอุ๊ยเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
เขาไม่ดาบ sharpness อะเขาน่าจะโหดอยู่นะสักทีสักที
เจ็บ โอ๊ย มันสะท้อนอะ
ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย
มันซ้อนอะ อุ๊ย เจ็บ เจ็บ เลือดเหลือสองดวงอ้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกสักทีปะอีกสักทีปะ
อ้าว
เฮ้ย ตายเฉยอะโอ้
<laughs>
my gosh ไม่นะรู้สึกว่าพี่ขวัญจะแพ้การตายจริงๆเหรอเนี่ย
Thank God ทำคิวก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เลือดน้อยมาก
รู้สึกว่าเราจะแพ้แล้วแหละจริงๆทุกคน <laughs> ร้องไห้แป๊บ ขำอะไรฮะ อืม
ผู้ขำคนเทอะครับ
เออ พี่พีอยากชวนน้องคีมาเล่น ลักกี้บล็อก ห้ามตายได้เปล่า
แม่ไม่อยากชวนเลย
อ่ะ ทำไมอ่ะ
<chuckles>
คิดถึงน้องคีน้องๆคิดถึงน้องคี
เออขนาดโปรเจกต์เรายังไม่ให้น้องคีมาเลยคิดเอาแล้วกัน
เฮ้ย โอเคเขาเปิดแล้ว
เพราะว่ามันมันมันเจ็บคอขนาดไหนอ่ะเออ
<laughs> เขาเปิดแล้วอ้าวอะไรครับเนี่ย
ถ้าน้องๆอยากมา เดี๋ยวเอ่อขอคลิปพี่กับพี่ขวัญคนละหนึ่งหมื่นไลค์
โอ้โห อยากให้มาต้องบอกว่าน้องๆอยากให้มาไม่ใช่น้องๆอยากมา <laughs>
เออให้เอ้ย ขอแค่ห้าพันไลค์ก็ได้คนละห้าพันนะ คือคลิปพี่ลงวันเสาร์เหมือนกันใช่ไหมมันยัง ลัคกี้บ็อกของพี่กับห้ามตายของพี่ขวัญ
อือหือ
ต้องต้องคลิปละห้าพันไลค์นะ ขอวันเสาร์นี้นะ วันเสาร์ที่เท่าไหร่เนี่ยวันเสาร์ที่ที่แปดที่เก้าวันเสาร์ที่เก้าเนี่ยนะโอเคนะ คนละห้าพันไลค์ไม่งั้นไม่งั้นน้องคลิปไม่มานะ
โอ้โห โอเค โอเค อ่ะ พี่พี่เปิด อุ้ย
อ้าว
สลาม เขาหยุดสักทีเถอะกับการระเบิดอะหยุดสักทีนะโอ้ยตกใจหมด คิดว่าจะโดนระเบิดอีกแล้ว
หยุดสักทีนะ โอเครอดว่ะ
เปิดแล้วนะ อุ๊ย ไม่ได้อะไรค่ะ ผมชอบจังเลยที่มันได้ของกลางๆ
เราเห็นอะไรร่วงลงไปนะ
มันเป็นแค่พวกครัว
เออ
เก้าสี่ตอนเนี้ย โอ้โหเขาตายเก้า เธอตายเพิ่งตายสี่อ่ะ เธอคิดดูดิ
<chuckles>
<laughs> โอเคเขาเปิดนะ นี่แน่หุ้ย ได้สุ่มอีกแล้วบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ๋อเปียก
อุ้ยได้แล้ว
ได้แล้ว ได้เพชรแล้ว ได้เพชรแล้ว อุ้ย
เมียข้างบนแล้ว
โอเค มีเพชรหรือเปล่านะ โอเค ยังไม่มีเพชรสินนะ เปิดเลยหุ้ยหุ้ยหุ้ยใส่ชุดเกราะด้วยอ่ะหุ้ยหุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
จะไหวหรือเปล่าหุ้ยหุ้ยหุ้ย
อุ้ยแต่ตีไม่แรงตีไม่แรงเท่าไหร่โอ้ยโอ้ย
หุ้ย หุ้ย เอาแล้วครับมีธนูครับเขามีธนูครับ
อย่า
อุ้ย จังหวะนี้ โอเค แทงรัวๆเลยครับฟันรัวๆ ฟันยับยับจังหวะนี้ skeleton ไม่มีทีท่าว่าจะตายเลยนะครับ
เจ็บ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  เจ็บเจ็บ
อย่าหันมามองผมครับ ผมไม่เกี่ยวครับ <laughs> ผมไม่เกี่ยวครับ
เจ็บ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 
ผมไม่เกี่ยวครับ ไม่ต้องหันมามองผม <laughs> ก็ยัง่บอกไม่ต้องหันมามองผม
นี่แน ลงกระโดด ตายแล้วเย่
อ้าวโห ตกที่สูงตายเฉยอะทุกคน เฮ้
<laughs>
ย โหดเกินน่ะ
เอ็นทีพีมาเอ้ย
เขาอยู่นี่เขาไม่ตาย
เอาคิวกัน
ลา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 มาเขาจะเปิดนะ
มา ตาคีเอ็นน่ะ
เขาจะเปิดนะ เขาจะเปิดแล้วนะ อุ้ยเขาได้สุ่มหนึ่งกล่องเหรอ
หนึ่งอันหนึ่งกล่อง
เขาอยากเอากล่องบนสุดอะ
เรื่องมากอี
<laughs> เขาขอกล่องบนสุด นี่แน่อืมขอบคุณนะได้เห็ด
สุดท้ายก็ไม่มีอะไร
ได้เห็ดมาเฮ้ย
เฮ้ย
โอเค เขาเปิด นี่แน่เฮ้ย ได้ creeper ไปไกลๆเลยนะ
โอเคเก็บเพื่อขาตีสองทีก็อะ
มันร่วงไปข้างล่างอะ ไฟมันไหม้แล้วมันร่วงไปข้างล่างมันตายปะ
เดี๋ยวรีบรีบรีบดับรีบดับ
รีบดับอยู่ ดับอยู่ <laughs> ดับอยู่ มันตายไปแล้วอะเธอ มันตกตายไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเธอเปิดสิ
เออ
โอ้
เออ
เก้าห้าครับผม
รีบดับรีบดับ
เก้าห้าครับผมเฮ้ยผมดับให้ ผมดับให้ ผมดับให้ ผมดับก่อน ผมดับ ผมดับเออมัน มันรามเร็วมากเลยอะทุกคน อย่าไปเล่นกับไฟเลยนะ
จริง
อย่าไปเล่นกับไฟจริงๆ มันลามเร็วมากอะ
โอ้ยอ้า <laughs>
โอ๊ยโอ๊ย
<laughs>
เขาบอกไม่กดเปิดกล่องเธอ
อ่าเขาจะเปิดกล่องเธอ
เขาเอ้ย ได้ได้ได้โอ้ยก็เท่ากับเขาตายสิบสินะ
เฮ้ยเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยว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 เขาปิดเบสกัน
เฮ้ยอันนี้ได้เขาจะเปิดกล่องนี้แล้วจะเอากล่องลำบากให้เธอเปิด
โอ้ยเธอจะเปิดกล่องไหนเอาเปิด
เปิดแล้วเธอไปเปิดกล่องนู้นเลยนะ <laughs> ไปแล้วไม่ได้กระดูก
ได้อะไรอ่ะ ขอทีพีหน่อย
เขาลงมาแล้วจะทีพีมาเลย
อ้าว ขอบคุณนะเขาไม่เปิดได้ป้ากล่องเดียวเอง
<laughs> ไม่ได้
ไม่เปิดดีกว่า
เธอบินขึ้นไปเลย
โหทุกคนนั้นไปเปิดกล่องพี่พีเฉยเลยอะไม่เป็นไรมากล่องสุดท้ายแล้วไปเปิด
จะตายแล้วเอาไว้ตายสองรอบติด
โอ้ ยตายอีกแล้วสิบเอ็ดโอ้โหสิบเอ็ดครับมาห้าพี่พีตายแค่ห้าพี่ขวัญตายสิบเอ็ดฮัลโหล
<laughs> มันมาแล้วครับผมแมวของผมมาครับ
โอเคตรงนี้เปิดสุ่มเปิดสิบกล่องครับผม
สนุกจริงๆวิ่งนะวิ่งนะแฮมตาโลสนุกจริงๆวิ่งนะวิ่งนะวิ่งทาโล
เป็นกล่องที่บุ้มบ้ามากเลยทุกคน เอาเปิด เปิด หนึ่งกล่องของพี่พีหนึ่งกล่องของพี่ขวัญโอเค
โอ
กล่องที่สองขอ้งพี่พีต้องสู้กับ creeper กล่องที่สองของพี่ โอ้
อะไรเหรอ
เป็นการระเบิดแต่เขาไม่ตายกล่องที่สาม อุ้ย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 โอเคได้เพชรอ่ะ
โอ้ยไม่ตามเหมือนกันอุ้ย
โอ้ my god <laughs> กล่องที่สามของพี่ขวัญเอ้ยได้ระเบิดเหมือนกันแต่ทำไมไม่เห็นมีเพชรตกมาแบบโอเคเลยอ่ะ
ทำพูดเธอเยอะกว่าเหรอ
เฮ้ย
สี่
โอเคเขากล่องที่สี่
เยี่ยมยอด
นี่แน่นี่แน่ เจ้าหมูอ้วนนี่แน่อ่ะนี่แน่อ่านี่แน่หูเจ็บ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 หูเจ็บหูเจ็บหู
แตกแน่แตกแน่นอน
โอ้ มันจะเหลืออะไรล่ะครับ
คิวที่สิบสอง
มันจะเหลืออะไรล่ะครับอ้า
คิวที่สิบสองคิวที่สิบสอง <laughs>
มันจะเหลืออะไรล่ะครับ
เฮ้ยหนีไกลจังอ่ะ
ผมขอหนีแป๊บนึงกล่องที่เท่าไหร่จำได้ไหมกล่องที่สี่กล่องต่อไปกล่องที่ห้าโอเค นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเราจะไม่ตายอ้า
เรียบร้อย
อ๋อ
กล่องที่ห้าของพี่พีปึ๊บไม่มีอะไร
กล่องที่ห้าของพี่ขวัญ
เธอไม่ปิดอ่ะ เธอไม่ปิดอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้ไม่นับ เอ้าแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เธอจะเธอจะตีสู้กับตัวเงินนี่ไอตัวนั้นเดี๋ยวเราจัดการให้
โอเค นี่แน่ ซอมบี้วิลเลเจอร์เขาว่าตัวนี้ไม่น่าตีเขาตายหรอกมั้งอุ้ยแต่มันก็ตีแรงอยู่โอเคเขารอด
ไม่ต้องปิดหรอกฆ่าตายไปแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ได้ได้ชุดมาด้วยประเด็นอ่ะ
เอ้ยอย่าใส่นะมันไม่ใช่ของเธออ่ะก็มันไม่ใช่ของเธออ่ะไม่ได้
อ้าว อาจจะเราค่าให้ เอ๋จริงจริงก็ได้
ทิ้งไป
กล่องที่เท่าไหร่อะหก่
<laughs> กล่องที หกใช่หกของพี่ผี
สนุกจริงๆวิ่งนะวิ่งนะแฮมตาโล
โอเคหกของพี่ขวัญ ได้ระเบิดกล่องที่เจ็ดของพี่พี
อา กิซุกินาโนวะ
อุ้ย โอเคกล่องที่เจ็ดของพี่ขวัญ
ฮิกาเนกามิตานิ
อะไรอ่ะไข่กล่องที่แปด
ช่อ
แปดของเขา อุ้ย ทำไมไม่ได้เป็นเพชรแทนมาที่เก้า
วิ่งนะวิ่งนะแฮมตาโลเออ
ว้าย ว้าย ว้ายอ้ายแล้วทำไมไปหาเขาอ่ะ
ก็ตายด้วยไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยมันเป็นของเธอไงเธอตายเท่ากับเธอตายหกเขาตายสิบสอง <laughs> โอ้โหสกอร์คือแบบ โคตรจะนำกันเลย
ก่อนเท่าไหร่หรอ
กล่องที่เก้าเออโอเคกล่องสุดท้ายครับ
แต่หนุกจริงๆจริงนะจริงนะเต็มตาโต
โอเคสุดท้ายพี่ขวัญเปิดตรงนี้ อู้หุ้ยโดนระเบิดแล้วก็ได้ lucky block มาเปิดอ่ะงั้นไม่เปิดแล้วกันโอ้โหทุกคน เหมือนว่าจุด save ของเรามันจะพังนะเปิดเลยครับ ว้ายได้ creeper เอ้าตีทีเดียวตายเลยอ่ะอย่างโหดอ่ะมาเขาเปิดนี่ไงไอ้ได้มันอีกแล้วว่ะทำไมเขาได้แต่
<laughs>
monster เลยอ่ะ
ทำไมมันบินเนี่ย <chuckles>
มันมันม้ามันบินหนีอ่ะ เขาจะฟันให้ม้าตายก่อนเออ ก็มาดิครับนักโทษนักโทษ
เออ เออ
นักโทษก็มาดิอุ้มันตีแล้วสะท้อนอ่ะโอ้ยโอ้ย
เออ เอ้ ยเอ้ย
โอ้ย
แตกไหมแตกไม่แตกแตกไม่แตก
เอ้ ย อุ้ยเขารอด เขารอดเขาจะใช้ดาบของเขาอุ้ยดาบของเขา damage ก็นิด
เออ
โอ้โหโอเคตายปุ๊บยังมีแก๊สมาอีกอะโอเคผมเปิดนี่ อุ้ยผมไม่ตาย
สองครึ่งในครึ่งเอ้ยเลือดเหลือเท่าไหร่
ผมรอดผมรอดผมรอดเหลือห้าดวงหกดวง
อุ้ยมันมีเกาะอะเขาไม่มีเกาะ
หกดวง
เออเป็นไง
ไอ้ผมเลยอย่างชอบเลยโอเคตายแปดแล้วทุกคนพี่ขวัญตายสิบสองเท่าเดิมอยู่
ไม่นะ
มาพี่ขวัญเปิดนี่นะอ้าว โอ้ยสิบสามเฉย
<laughs>
เฮ้
สวยงาม
ยสิบสามเฉยอ่ะเปิดเลยครับเฮ้ย emerald ไม่นับครับเรานับแต่เพชรครับโอเคเขาเปิดนี่แน่
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เนี่ย
นี่แน่โอ้ย ไปครับ
นี่เนี่ย
เฮ้ยสู้ๆนะเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดาวเขาอย่างโหดอ่ะตีติดไฟอ่ะเฮ้ย
อุ้ยม้าไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยตายอย่างไวอ่ะโหดเกินน่ะ
อุ้ย อู เอาออกมาวิ่งวิ่งนะวิ่งนะแฮมตาโล
โหดเกินโหดเกินมาเขาจะเปิดแล้วนี่แน่อุ้ยเขาได้ซุปเปอร์เตียง
<laughs>
เตียงเยอะมาก
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเขาเปิดว้าว
<laughs>
คือเปิดเจอมันก็แบบไม่ทันได้ตีมันเลยก็โดนมันกัดตายแล้วว่าอุ้ยตายสิบสี่เฉยสิบสี่แปดตอนนี้ เปิดเลยครับ
แต่ทำไมรู้สึกว่าระยะห่างมันกลับมาเท่าเดิมแล้ววะ
เปิดเลยครับว้า
ว้าว
ย
รอดนะครับ
โอเคครับผมเปิดครับนี่แน่อุ้ยผมได้
ผมมาบุญรอด
monster อีกแล้วอะ
อันนี้กากะแคโรบตีเดี๋ยวมันก็ตายเนี่ยตัวเนี้ย
เออเออ รอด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 เปิดเลย
เอาออกมาวิ่งวิ่งนะวิ่งนะแฮมตาโลอ้ารีเลือดแป๊บ
อุ้ย เขาเปิดเอารีเลือดมีการรีเลือดอ่ะเขาเปิด
ไม่เหลือดวงเดียวไม่รีก็ตายสิครับ
อุ้ย ไม่ได้อะไรอ้าว <laughs>
ได้แล้วแหละ <laughs>
ตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้อะไรสรุประเบิดลงแบบรุนแรงกว่าเดิมอีกอะทุกคน โอ้โหตายสิบห้าแล้วอะเขาตายสิบห้าเลยอะโหแล้วดูดิ
แต่เขาไม่ตายนะ เท่เปล่า เขาไม่เป็นไร
ไฟไหม้แบบท่วนหน้า น้องแฮมทาโร่นี่แบบหน้าปลุหมดแล้วอะโอ้โห ระเบิดแบบรุนแรงเลยเนี่ย เปิดดิ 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 เฮ้ย แล้วทำไมไม่ตายอะ
ก็ไม่ตายอะ
มันมีกล่องตรงนี้ด้วยนะ
ทำไมอะ
เขาเปิดกล่องตรงนี้ก่อน
ผมเปิดผิด
นี่แหละ <gasps> เขาตายแล้ว
<chuckles> ผมไปเปิดอะไรตอนนี้ <laughs>
<laughs> ผมงอนแล้วนะ
กี่แต้มแล้วครับ
ผมตายสิบหกแล้วนะ สิบหกแล้วนะ
<laughs>
โอเคเพิ่งจะตายแปดอะฮัลโหล
เออ
<laughs> โอเคตายเก้าแล้วทุกคน
ไม่น่าพูดเลย
โอเคตายเก้าแล้ว
แต่ผมว่าชนะแล้วเปล่า กล่องที่เหลือนี่
เออ มันไม่สิบห้ากับสิบหกแล้วทุกคน พี่จำไม่ได้ โอเค พี่เปิดแล้ว อุ้ย
ร
ตกใจหมด <laughs> ไม่ใช่
ระเบิด ระเบิด ระเบิดระเบิด
มันเป็นระเบิดแบบ drop ลงมาเลย ไม่ใช่ระเบิดแบบระเบิดตุ้มตามเฮ้ย
เอ๊ย
โอเคเขาเปิด นี่แน่อุ้ยเขาได้สุ่มหนึ่งกล่องไหม
นี่แน่
เขาต้องได้สุ่มหนึ่งกล่องไหม
โอ้โฮ
ไม่ต้องเนาะ
แล้วแต่
<laughs> สุ่มหนึ่งกล่อง โอเค ไม่ได้อะไร
อะ เธอเปิดเลย
นะครับ นี่แน่ สวัสดี เอ็น พี ซี แลกอะไรได้บ้างหรอ อืม ใช้เพชรแลกของได้ นะครับ
ตึ๊ด
สองกล่องสุดท้ายครับผม นี่แน่หุย
เฮ้ย ตัวเองเขายังไม่ได้เปิดเลย
เอ้า เอ้า ใช่เหรอ
ว้าว
เขาได้ระเบิดโอเครีบเก็บ
แล้วทำไมเธอรีบล่ะ
เขาขอโทษไม่นะ เธอได้เป็นเพชรแบบไอ้นั่นปะฟิวฟิวปะ
เออ
มันก็ได้สามสิบอ่ะ อืม งั้นเขาก็น่าจะแพ้ใช่ <laughs> ไม่นะเขาขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจ
เออก็ตามนั้นแหละ เฮ้ย ก็รู้อยู่ได้ยินเสียงฟิวส์แต่เปิดต่อคืออะไร
เขาได้ยินเสียงฟิวเขาคิดว่าเธอเก็บเรียบร้อยแล้วเว้ย
มันจะเร็วอะไรขนาดนั้นล่ะฮะ
<laughs> ก็เห็นว่าเธอเป็นคนเร็วอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า เปิดแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณมาก ขอบคุณสุดๆ
อุ๊ย ได้อีกกล่องหนึ่ง
อย่าเพิ่งเปิดนะ
ได้บ่อด้วย ไหนอะ
มาแล้ว อ่ะ เปิดเลย เพราะว่าเริ่มระเบิด <laughs>
<laughs> ไอ้
โอ๊ยอ๋อ ไม่นะทุกคน
ก็ไม่ต้องโชว์เปล่าก็แบบผมก็ชนะทั้ง
โอ้โห
สอง อย่างอะครับ
อ่ะใช่ใช่ใช่โอ๊ยโอ๊ยผมปิด monster ก่อน โอ๊ยโอ๊ยผมจะตายอีกแล้ว แล้วคุณจะตีผมทำไมเนี่ย
<chuckles>
โอ้
เอ๊ะ หมาใคร
ทุกคน หมาเขา ระวังหมากัดนะ เอาเดี๋ยวหมากัด เขาให้หมานั่งก่อน
ไม่เห็นกัดเลย มันเดินตามเฉย
มันเหมือนจะกัดเธออยู่นะ
ๆ
โอเค เขามีเพชรสามสิบโอเค เท่ากับว่ามีเพชรสามสิบบวกอีกเก้าก็คือสามสิบเก้าได้เลยทุกคน เก็บไม่ได้สักอันหนึ่งเลยเหรอ คือแบบโดนระเบิดตุ้มตามเลยเหรอ
ทิ้งไปแล้วเก็บได้แค่สิบ อัน
อ๋อ ก็นั่นแหละทุกคน วันนี้แพ้ราบคาบอีกแล้วอะโอ้โห เมื่อไหร่มันจะมีวันของพี่ขวัญนะทุกคนที่แบบชนะพี่พีแบบราบคาบบ้างอะวันนี้คือแบบตายรัวๆเลยอะคือตายรัวๆมากๆ
ตายแบบรัว ๆ
แล้วพี่ก็ได้เพชร ตอนแรกก็คิดว่าจะชนะแล้ว แต่พี่พีก็ดันมาได้เพชรบ่อน้ำเหมือนกัน ซึ่งแล้วพี่ขวัญก็ทำระเบิดตุ้มตาม
คือถ้าเราไม่ได้ชุดเกราะนะ ถ้าเราไม่ได้ชุดเกราะตอนหลังเราว่าจำนวนตายแล้วน่าจะเพิ่มแต่ปกติมัน
แต่อาจจะตายเพิ่ม ใช่ นั่นแหละทุกคนก็ นั่นแหละทุกคน อืม ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับพี่ขวัญด้วยนะคะ จะได้แบบเป็นกำลังใจให้กับพี่ขวัญ part หน้าเดี๋ยวเรามาเอาคืนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะชนะให้ดูนะ part หน้านะ <chuckles> แน่นอนแน่นอน
มาคือไวๆนะอยู่ที่นี่บ่อยแล้วอะอยู่ที่นี่นานแล้วอะ
แน่นอน โอเค
ชัยชนะมันอยู่ที่ผม
โอเคค่ะทุกคน ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย